สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 200 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:04 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 33,800 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,700 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 34,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,094 บาท 28 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 100 บาทค่ะ ส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 16.60 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐมีการปรับลดลง spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2028.30 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2029.495 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.20% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35.222 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.02% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ